สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูพระผงพ่อท่านบุญมากนะครับ วัดท่าเสม็ดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ปกติเหรียญจะเป็นสีอมชมพูนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับผม แต่ว่าพ่อผมเอาสีทองมาทาซะเละไปหมดเลยนะครับผม <laughs> เพื่อความขลังครับผม เราเล่นเราเล่นครับ มาดูด้านข้างก็จะเป็น อ่า เป็นผงนะครับ เป็นพระผงอันนี้อัดบล็อกมาเลยนะครับ พลิกมาดูด้านหลังก็จะเป็น สิบสอง นักษัตรนะครับผม แล้วก็ข้างบนก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพระธาตุนครศรีธรรมราชไหมนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็น อ่า เขียนเป็นรูปสัญลักษณ์ไว้นะครับผม แล้วก็ตรงรอบๆก็จะเป็นปี สิบสอง นักษัตรเลยนะครับผม ถือว่ามีความขลังแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม ท่านใดมีความรู้หรือว่ามีความคิดเห็นด้านใดก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ